สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สามร้อยสามสิบหก ด้วยการถือกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งเอาไว้ในมือ ยังผลให้ต้วนหลิงเทียนถือครองพลังความแข็งแกร่งเกือบสิบมังกรโบราณนี่ทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นไม่น้อย ไม่ว่าการทดสอบย่อยที่สองความแข็งแกร่งนี้จะเป็นอะไร ข้าจะผ่านมันให้ได้ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะก้าวออกมาอีกครั้ง จากประสบการณ์เข้ารับการทดสอบต้วนหลิงเทียนรู้ว่าเขาอาจจะต้องก้าวเดินออกไปข้างหน้าเพื่อให้กลไกและข่ายอาคมเริ่มต้นการทำงาน และความจริงที่เกิดขึ้นก็พิสูจน์ว่าข้อสันนิษฐานของต้วนหลิงเทียนถูกเผง เพราะเพียงเขาก้าวออกจากจุดเดิมเพียงไม่กี่ก้าวความผันผวนของกระแสพลังที่คุ้นเคยใต้เท้าก็เริ่มบังเกิดขึ้นอีกครั้งมันเป็นความผันผวนของกระแสพลังขณะข่ายอาคมกำลังทำงาน การทดสอบย่อยด่านที่สองจักเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งทันใดนั้นเองเสียงของราชันยุทธก็ดังขึ้นในหูของต้วนหลิงเทียนอีกครั้งยังดังเสียจนคล้ายอัศนีบาตันในหู หากเจ้าก้าวไปข้างหน้าสามก้าวจักเป็นการเปิดใช้งานค่ายกลก่อเกิดหุ่นเชิดเงาหยวน หลังจากนั้นค่ายกลจะสร้างหุ่นเงาหยวน ระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่หกออกมาจำนวนหนึ่งร้อยตัวและนับจากเวลาที่ค่ายกลเปิดใช้งานเจ้าจักมีเวลาทั้งสิ้นสิบห้านาทีในการสังหารพวกมันทั้งหมดหากกระทำได้สำเร็จลุล่วงถึงจักถือว่าผ่านการทดสอบราชันยุทธกล่าวบอกกฎกติกาในบททดสอบย่อยที่สองออกมา หืมหนึ่งร้อยหุ่นเงาหยวนระดับอย่างรู้ธรรมชาติอย่างนั้นเหรอต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆในดวงตายังเผยประกายเรืองวุบขึ้นมา ด้วยระดับพลังความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้การที่จะกำจัดหุ่นเงาหยวนระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่หกจำนวนหนึ่งร้อยตัวไม่นับว่าเป็นเรื่องยากอะไรเพราะหุ่นเชิดเงาหยวนมันไม่มีอาวุธวิญญาณและพลังจากแนวคิดอะไร เช่นนั้นถึงพวกมันจะเป็นอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่หกแต่หุ่นเงาหยวนพวกนั้นก็ใช้พลังได้สูงสุดเพียงแค่แปดมังกรโบราณเท่านั้น ที่ลำบากก็คือเขาต้องฆ่าพวกมันให้ได้ภายในเวลาสิบห้านาที สิบห้านาทีมันไม่ได้สั้นแต่มันก็ไม่ได้นาน ด้วยความแข็งแกร่งของข้าตอนนี้ มันมากพอที่จะขยุนเงาหยันระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่หกได้ง่ายๆและถ้าข้าลงแรงสู้เต็มที่น่าจะกำจัดพวกมันได้ทันเวลาต้วนหลิงเทียนคิดในใจในแววตาฉายชัดออกมาถึงความมั่นใจสองเท้าก้าวออกอย่างไร้ลังเล หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ค่ายกลก่อเกิดหุ่นเชิดเงาหยวนเปิดใช้งาน ทันใดนั้นกระแสพลังลึกล้ำของข่ายอาคมเริ่มหลั่งไหลอยู่ใต้เท้าต้วนหลิงเทียน ครู่ต่อมาเงาร่างทมิฬค่อยๆก่อร่างจากความว่างเปล่าเรียงรายอยู่รอบๆตัวต้วนหลิงเทียนแน่นอนว่าเงาร่างเหล่านี้คือหุ่นเงาหยวน จำนวนหุ่นเงาหยวนค่อยปรากฏขึ้นฟุบๆเรื่อยๆเพียงเวลาไม่กี่อึดใจมันก็ปรากฏออกมาครบหนึ่งร้อยตัว หุ่นเงาหยวนจำนวนหนึ่งร้อยตัวห้อมล้อมต้วนหลิงเทียนเอาไว้ตรงกลางพวกมันบ้างยืนบนพื้นบ้างเหินบินแลดูแน่นขนาดไปทั่วโถงถ้ำ ข้าแววตาต้วนหลิงเทียนแปรเปลี่ยนเป็นแกร่งกร้าวดุร้ายพลังงานต้นกำเนิดประตูออกมาทั่วร่างหลั่งไหลถ่ายเทสู่กระบี่วิญญาณระดับหนึ่ง แนวคิดลมระดับสามพลังสายฟ้าขั้นสูงและพลังดินเบื้องต้นก็ถูกเปิดใช้ออกมาอย่างพร้อมเพรียง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับหุ่นเงาหยวนอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่หกถึงหนึ่งร้อยตัวต้วนหลิงเทียนไม่กล้าออมรั้งหรือประมาทแม้แต่น้อย เวลาของเขามีจำกัด ฟาบ กระบี่ร้ายๆตวัดวูบออกไปฉับไวราวกับอัศนีสีดำรังสีกระบี่ราวจันเสี้ยวจี้ตรงไปยังหุ่นเงาหยวนที่ล้อมอยู่ใกล้ที่สุดจำนวนเจ็ดตัว อย่างไรก็ตามหุ่นเงาหยันหาใช่ตัวโง่งพวกมันทั้งเจ็ดราวกับอย่างรู้สถานการณ์ว่ากำลังกับขันอันตรายพลันกระจายตัวพุ่งร่างออกไปพร้อมๆกันกับวินาทีที่กระบี่ต้วนหลิงเทียนสะบัดวาดออกมา ฉัวเวิงงง สุดท้ายกระบี่นี้ของต้วนหลิงเทียนก็ทำลายหุ่นเงาหยวนได้แค่ตัวเดียว ส่วนอีกหกตัวนั้นมันหนีรอดไปได้ พวกมันไม่ได้หลบไปไกลหากแต่เลือกจะปิดล้อมรอบตัวต้วนหลิงเทียนอีกทั้งพวกมันยังยืนราวกับเรียงตัวเป็นค่ายกลเจ็ดดาว เมื่อมีหนึ่งตัวตกตายอีกหนึ่งตัวที่ปิดล้อมอยู่รอบนอก ก็พุ่งเข้ามาแทนที่ทันทีซ้ำยามนี้พวกมันยังเริ่มโจมตีออกมาอย่างพร้อมเพรียงขณะเคลื่อนร่างไปรอบๆตัวต้วนหลิงเทียน วิชาวาดกระบี่ กระบี่วิญญาณในมือต้วนหลิงเทียนยังคงสะบัดออกไปอย่างฉับไวปานอัศนีมองไปกระบี่ในมือไม่ต่างผู้กันสะบัดวาดรัวต่อเนื่องลื่นไหลไม่ขาดช่วงรังสีกระบี่ซัดสาดแผ่พุ่งออกไปไม่หยุดบางครั้งยังหลอมรวมก่อเกิดเป็นพายุรังสีกระบี่กวาดออกไปยังกลุ่มหุ่นเงิดเงาหยวน ไม่จำเป็นต้องกล่าวก็บอกได้เลยว่าหุ่นเงาหยวนพวกนี้ก็นับว่ามิใช่ตัวโง่งมารอรับความตาย กล่าวง่ายๆหุ่นเงาหยวนพวกนี้ฝีมือดีมาก ทุกครั้งที่ต้วนหลิงเทียนวาดกระบี่หวังผลหมายปลิดชีพพวกมันคราวละหลายๆตัว พวกมันเสมือนนกรู้เลือกที่จะพุ่งถอยเหินร่างหลีกหลบทั้งบางทียังรวมพลังกันต่อต้านพายุรังสีกระบี่ของต้วนหลิงเทียนได้ไม่ยาก อีกทั้งแต่ละตัวก็มีความว่องไวต่างรุมล้อมจู่โจมอย่างเป็นระบบทำให้ต้วนหลิงเทียนไม่อาจมุ่งเน้นเข่นฆ่าถ่ายเดียวจำต้องสลับเท้าก้าวหลบอย่างระวังกระบี่ปัดป้องมือเป็นระวิง บ้าเอ๋ยเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ดีแน่ เต็มที่หนึ่งกระบี่ข้าก็สามารถฆ่าหุ่นเงาหยวนนี่ ได้แค่ทีละตัวเท่านั้นแต่นี่ข้าต้องฆ่าพวกมันทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว เฮ้อชอบล้อมข้าดีนักใช่ไหม ให้ข้าดูแบบนี้พวกเจ้าจะล้อมข้ายังไงต้วนหลิงเทียนคล้ายคิดอะไรออกแววตาเปล่งประกายขึ้นมาวูบหนึ่งร่างพุ่งทะยานขึ้นฟ้าในฉับพลัน เมฆลมประสานเคลื่อนคล้อย ทันใดนั้นร่างต้วนหลิงเทียนแปรเปลี่ยนไปคล้ายสายลมคนวาดกระบี่หมุนตัวปานพายุพุ่งแหวกฝ่าล้อมหุ่นเงาหยวนออกไปยังมุมหนึ่งของโถงถ้ำเมื่อมาถึงมุมถ้ำแล้วต้วนหลิงเทียนก็รีบหันหลังกลับมาเพื่อเตรียมรับมือหุ่นเงาหยวนที่เฮโลแห่กันมาทางต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง แต่ด้วยความที่หลังต้วนหลิงเทียนพิงผนังถ้ำเอาไว้และรอบๆก็เป็นแง่งมุมบีบพื้นที่ทำให้หุ่นเงาหยวนไม่อาจใช้ค่ายกลกระบี่ปิดล้อมสลับกันจู่โจมอย่างไร้วันจบสิ้นได้อีกต่อไป พวกมันทำได้แค่ด่าหน้ากันมาเป็นแพโถมมาตรงๆเท่านั้น เมื่อเห็นกลุ่มหุ่นเงาหยันโถมมาดั่งคลื่นทะเลต้วนหลิงเทียนก็เริ่มตวัดวาดกระบี่ออกมาอีกครั้งในขณะที่แผ่นหลังพิงผนังถ้ำไม่ห่าง ความแข็งแกร่งเกือบสิบมังกรโบราณปะทุออกมาอย่างไม่มีออมรั้ง ฟับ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  ด้วยการตวัดกระบี่ออกไประรัวรังสีกระบี่ทั้งคลื่นพลังสะบั้นพลันซัดพุ่งออกไปราวกับปืนกลโถมกวาดไปยังหุ่นเงาหยวนทั้งหลาย รังสีกระบี่พร้อมคลื่นพลังสะบั้นครานี้ซัดกวาดออกมาราวกับตาข่ายฟ้าแหสวรรค์หุ่นเงาหยวนที่พุ่งมาเป็นแพย่อมยากที่จะเคลื่อนไหวหลบหนีได้หมด และถึงแม้หุ่นเงาหยวนทั้งหลายจะพยายามกระจายตัวออกไปทว่าด้วยรังสีพลังสะบั้นที่ซัดออกมาจากต้วนหลิงเทียนที่หลังพิงฝานั้น มันอยู่ในแง่งมุมหนึ่งของโถงถ้ำอันคับแคบทำให้พื้นที่หลบหนีของพวกมันน้อยลงไปมาก ไม่วายจำต้องทานรับพลังกระบี่ไปคราวละหลายตัว เพียงพริบตาก็มีหุ่นเงาหยวนกว่าสิบตัวถูกทำลาย สวยต้วนหลิงเทียนที่หดหู่หลังจากฆ่าได้แค่ทีละตัวเริ่มมีความฮึกเหิมขึ้นมาทันใด ทั้งตอนนี้ยังเริ่มพึงพอใจไม่น้อยคนวาดกระบี่ซัดพลังออกไประรัวอย่างคึกคัก พริบตาที่ต้วนหลิงเทียนหยุดโจมตีด้วยพลังงานต้นกำเนิดขาดห้วงหุ่นเงาหยวนทั้งหลายพลันเลิกเคลื่อนไหวหลีกหลบวุ่นวายหันมากรูโถมเข้ามายังต้วนหลิงเทียนอีกครั้ง ถึงแม้พวกมันจะรู้ว่าการเข้าที่แคบจุดอับนี้จะมีอันตรายแต่พวกมันก็ไม่ได้มีอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดเหมือนมนุษย์กระทั่งไม่รู้จักความกลัวทำให้พวกมันยังเลือกที่จะกรูกันเข้ามาโจมตีต้วนหลิงเทียนตามสัญชาตญาณ ต้วนหลิงเทียนเองก็อาศัยเวลาเพียงแค่ชั่วลมหายใจสูดอากาศโคจรพลังเข้าสู่สภาวะพร้อมลงมือได้ทันทีและผลที่ออกมาก็ชัดเจน ถึงแม้ว่าหุ่นเงาหยวนจะมีจำนวนมากแต่พวกมันก็ทำอะไรต้วนหลิงเทียนที่เลือกเข้าไปอยู่ในจุดอับหลังพิงฝาเช่นนี้ไม่ได้ และในที่สุดยังไม่ทันถึงสิบห้านาทีหุ่นเงาหยวนทั้งหนึ่งร้อยตัวก็ถูกสังหารหมดสิ้น ฟู่วัว ตอนนี้เองในโถงถ้ำบังเกิดกระแสลมประหลาดพัดกวาดให้ฝุ่นคลุ้งผงคลีลอยกันให้ว่อน ลมนี่มันพัดมาจากไหนกันต้วนหลิงเทียนยกมือป้องตาเล็กน้อยก่อนที่จะหันมองไปรอบๆตอนนี้เองเขาก็สังเกตเห็นว่าที่มุมหนึ่งของโถงถ้ำพลันยกเปิดขึ้นและมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนออกมาเป็นแท่นหนึ่งพร้อมมีกล่องหยกตั้งไว้ด้านบนคราค่ำฝุ่นหนาเตอะ หือหรือนั่นจะเป็นของรางวัลจากการผ่าน การทดสอบย่อยที่สองนี่กันต้วนหลิงเทียนหรี่ตาลงเล็กน้อยหลังจากนั้นก็เหินร่างไปข้างๆแท่นตั้งกล่อง เมื่อถึงก็ไม่พิรีพิไรเลือกที่จะเปิดกล่องออกมาทันทีโดยไม่คิดอะไรให้มากความ ภายในกล่องมีไข่มุกเม็ดหนึ่งทอประกายแววว่าประยิบระยับวางไว้อย่างสงบ มุกวิญญาณงั้นเหรอพริบตาเดียวต้วนหลิงเทียนก็สามารถระบุได้ว่าไข่มุกนี่ที่แท้คือมุกวิญญาณที่เขาเคยได้รับมาก่อน ตอนนั้นพลังวิญญาณของเขาถึงกับยกระดับพัฒนาขึ้นหลังจากดูดซาบพลังในมุกวิญญาณ ทั้งมันยังเพิ่มขึ้นมาถึงสองระดับจากพลังวิญญาณในปัจจุบันของเขา นั่นทำให้ตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะมีระดับพลังบ่มเพาะอยู่ที่อย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สาม ทว่าระดับพลังวิญญาณของเขากลับทะลวงผ่านไปยังอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่ห้าเรียบร้อยแล้ว ยังคงมากกว่าระดับพลังบ่มเพาะอยู่สองระดับ ข้าสงสัยจริงๆถ้าข้าใช้มุกวิญญาณเม็ดนี้พลังวิญญาณของข้าจะยกระดับขึ้นอีกครั้งหรือเปล่าต้วนหลิงเทียนกล่าวงึมงำจบก็ไม่คิดอะไรให้มากความรีบหยิบมุกวิญญาณขึ้นมาทันที และในขณะที่เขากำลังจะดูดซับพลังวิญญาณในมุกวิญญาณมาหลอมรวมนั้นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยที่เจ้าสามารถผ่านการทดสอบย่อยที่สองมาได้ต่อไปจากเป็นการทดสอบย่อยครั้งที่สามภูมิปัญญาการวิเคราะห์เมื่อหันหน้าเข้าหาแท่นนี้ให้เจ้าก้าวเดินถอยหลังไปห้าก้าว หลังจากนั้นให้ไปทางขวาอีกสามก้าวก็จะเริ่มการทดสอบย่อยครั้งที่สามทันที หืมคราวนี้อาคมส่งเสียงจารึกไว้ที่ตัวมุกวิญญาณเลยอย่างนั้นเหรอเนี่ยดูเหมือนว่าความสำเร็จในศาสตร์การจารึกอาคมของราชันยุทธผู้นี้จะไม่ใช่ชั่วซะแล้วต้วนหลิงเทียนบ่นพึมพำออกมา หลังจากที่คืนสติต้วนหลิงเทียนก็ไม่รอช้าเริ่มดูดซับพลังวิญญาณบริสุทธิ์ของมุกวิญญาณมาหลอมรวมทันที เพียงช่วงเวลาสั้นๆต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ถึงพลังวิญญาณที่เปลี่ยนแปลงไป ทว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเล็กน้อยนัก สุดท้ายพลังวิญญาณของเขาก็ไม่อาจทะลวงฝ่าไปยังด่านอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่หกได้สำเร็จ ผลของมุกวิญญาณนี้มันย่อมสูงไม่น้อยเมื่อมีระดับพลังบ่มเพาะต่ำๆเฮ้อถ้ามีมุกวิญญาณนี้อีกสัก สองถึงสาม เม็ดนะพลังวิญญาณของข้าคงตัดผ่านไปอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่หกได้พอดีน่าเสียดายต้วนหลิงเทียนถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง ทว่าเพียงคิดอีกวูบหนึ่งต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกพอใจและไม่อะไรมากแล้วช่างเถอะได้มุกวิญญาณมาเม็ดหนึ่งก็นับว่าโชคดีมากแล้วข้ายังจะทำตัวโลภมากไปได้ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวพร้อมยิ้มแย้มหลังจากนั้นก็เริ่มก้าวตามคำบอกของราชันยุทธเพื่อเข้าสู่การทดสอบย่อยครั้งที่สาม แล้วข่ายอาคมทั้งค่ายกลทั้งหลายก็เริ่มทำงานอีกครั้ง การทดสอบย่อยครั้งที่สามนี้คือการทดสอบภูมิปัญญาการวิเคราะห์ เจ้าจงค้นหาช่องลับภายในถ้ำแห่งนี้ให้พบและรับมอบสิ่งของที่ซุกซ่อนอยู่ในช่องลับนั้นไปเสียน้ำเสียงกระด้างไร้อารมณ์ของราชันยุทธดังขึ้นอีกครั้งขีดจำกัดการค้นหาครั้งนี้คือสิบห้านาทีหลังจากผ่านไปสิบห้านาทีแล้วหากเจ้ายังมิอาจค้นพบช่องลับ การทดสอบครั้งนี้จะถือว่าล้มเหลวและหากเจ้าสามารถค้นพบช่องลับดังกล่าวได้ทันตามเวลาที่กำหนดสิ่งของที่อยู่ในช่องลับนั่นจักเป็นของรางวัลในการผ่านการทดหย่อยครั้งที่สามนี้ เมื่อเสียงของราชันยุทธหายไปต้วนหลิงเทียนไม่กล้ารอช้ารีบเคลื่อนร่างไปยังมุมถ้ำที่ใกล้เคียงที่สุดกับตัวเขาทันทีและเริ่มมองสำรวจอย่างละเอียดยิบ พร้อมกันนั้นพลังวิญญาณก็หลั่งไหลแผ่ซ่านออกมาตรวจสอบออกไปโดยไม่ให้พลาดแม้แต่จุดเดียว หากร่องรอยของช่องลับดังกล่าวไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเขาก็จะใช้พลังวิญญาณตรวจสอบค้นหามัน ต้วนหลิงเทียนมีความมั่นใจในการควบคุมพลังวิญญาณอันแยบยลของตัวเองสูงมาก อืมไม่น่าจะถึงสิบห้านาทีพลังวิญญาณของข้าก็น่าจะแผ่ไปสำรวจได้ทุกอนูของถ้ำแห่งนี้แล้วเมื่อมองกวาดด้วยสายตาแล้วกับประมาณคร่าวๆต้วนหลิงเทียนก็ระบายลมหายใจออกมา หากว่าเขาไม่ใช่ผู้จารึกอาคมและไม่มีความสามารถในการใช้พลังวิญญาณหลักก็เกรงว่าคงทำได้แค่ใช้สายตาจับจ้องใช้มือตบๆไปทั่วโถงถ้ำเป็นแน่แท้และนั่นคงเป็นอะไรที่ยากลำบากมากในการจะค้นหาช่องลับที่ราชันยุทธนั่นกล่าวภายในสิบห้านาที เอดูดูไปการทดสอบทั้งบุญทั้งบูนี่ เหมือนมันจะทำมาเอื้อประโยชน์ให้แก่ผู้จารึกอาคมเป็นพิเศษยังไงก็ไม่รู้ถึงจุดนี้ต้วนหลิงเทียนยังอดหลงเข้าใจผิดคิดเข้าข้างตัวเองไปเสียไม่ได้ จากมุมหนึ่งย้ายไปยังมุมหนึ่งต้วนหลิงเทียนทำการตรวจตาทุกตารางนิ้วของถ้ำอย่างละเอียดประหนึ่งมีเรดาร์แสกนอรอบๆก็ไม่ปานไม่ว่าจะบนล่างซ้ายขวาหรือลึกลงไปในผนังหินพลังวิญญาณของเขาสามารถชำแรกแทรกไปได้ทุกที่ เวลาไหลผ่านไปอย่างเงียบงัน ต้วนหลิงเทียนยังคงเคลื่อนร่างตรวจสอบทุกรายละเอียดอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ในที่สุดเมื่อเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งจากสิบห้านาทีพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนก็สัมผัสได้ถึงพื้นที่แปลกประหลาดจุดหนึ่ง นี่มัน ทันใดนั้นร่างของต้วนหลิงเทียนที่ลอยอยู่ในอากาศก็พุ่งลงไปยังด้านหนึ่งของโถงถ้ำทันที หลังจากนั้นเขาก็ก้มตัวนั่งยองๆลงก่อนจะเอื้อมมือไปยังผนังถ้ำเบื้องหน้า เกรงว่าหากใช้เพียงแต่สายตาจ้องมองคงไม่อาจเห็นถึงความผิดปกติของผนังถ้ำจุดนี้ได้เลย ตุบๆกึกๆต้วนหลิงเทียนที่ยกมือมาลูบๆผนังพร้อมเคาะเบาๆอยู่ สองถึงสาม ทีก็กระแทกหลังมือที่ผนึกพลังงานต้นกำเนิดอย่างหนาแน่น ฟาดลงไปยังผนังถ้ำส่วนนี้ทันที ปงงง หน้าดินหินเริ่มสะเทือนสถานก่อนจะปรีร้าวแล้วมันก็ค่อยๆหลุดร่วงลงมากองใหญ่ทว่าตัวผนังยังแลดูปกติดีไม่มีอะไรผิดสังเกต หากเป็นคนอื่นๆคงคิดว่าไม่มีอะไรผิดปกติและเริ่มออกไปค้นหาจุดอื่นต่อแล้ว เพราะหลังจากที่เจอแบบนี้ทุกคนก็คงเห็นว่ามันไม่มีอะไรก็แค่ผนังพังทลายออกมาตามปกติ ทว่าต้วนหลิงเทียนไม่ได้ย้ายไปไหน มันซ่อนอยู่ลึกไม่ใช่เล่นแหะต้วนหลิงเทียนส่ายหัวพร้อมยิ้มแย้มออกมาเมื่อครู่เป็นเขาที่ทุบเบาไปคราวนี้เขาเลือกที่จะควบแน่นพลังงานต้นกำเนิดให้แหลมคมปานกระบี่ก่อนที่จะเสือกแทงเข้าไปยังจุดเดิม ทันใดนั้นผนังถ้ำที่แลดูปกติพลันปริแตกและร้าวราวกับใยแมงมุมก่อนที่จะพลังทลายลงมา ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็กวาดดินหินที่ร่วงลงมากองสุมเอาไว้ออก กราวกราวตึง เมื่อเศษหินเศษดินที่พังทลายลงมาเมื่อครู่ถูกต้วนหลิงเทียนกวาดออกไปจนหมดนั้น พลันปรากฏช่องลับหนึ่งขึ้นเบื้องหน้าด้านในช่องลับดังกล่าวยังมีกล่องกล่องหนึ่งตั้งเอาไว้อย่างเงียบงัน ในที่สุดข้าก็หาเจอมุมปากของต้วนหลิงเทียนยกแสแยะเผยยิ้มถึงใจ ก่อนที่จะใช้มือเอื้อมดึงกล่องนั่นออกมาจากช่องลับ ภายในกล่องก็บรรจุแหวนมิติเอาไว้วงหนึ่ง แหวนมิติที่ยังไม่ได้ผูกพันธะงั้นหรือดวงตาของต้วนหลิงเทียนรีลงเล็กน้อยขณะมองแหวนมิติเบื้องหน้าดูท่าของรางวัลสำหรับผ่านการทดสอบย่อยครั้งที่สามนี้คงไม่พ้นอยู่ในแหวนมิติวงนี้งั้นสินะ ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็หยิบแหวนมิติวงนั้นขึ้นมาหมายชมดูอย่างละเอียด ขอแสดงความยินดีด้วยเจ้าผ่านการทดสอบย่อยครั้งที่สามแล้ว การทดสอบครั้งที่สี่จะเริ่มต้นขึ้นเมื่อเจ้าก้าวออกไปทางขวาห้าก้าวและก็ก้าวไปทางขวาอีกครั้งทว่าเจ็ดก้าว ไม่งงนะคือจากจุดเริ่มต้นไปขวาห้าแล้วลงล่างเจ็ดนั่นเอง เอาละก่อนอื่นข้ามาทำพันธะกับแหวนมิติวงนี้ก่อนจะได้ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างต้วนหลิงเทียนยกนิ้วโป้งขึ้นมากัดก่อนจะหยดเลือดลงไปยังแหวนมิติเพื่อสร้างพันธะถือครองทันที แล้วแหวนมิติก็เป็นของเขาในทันใด เพียงห้วงคิดพื้นที่กว้างใหญ่ในแหวนมิติวงนี้ก็ปรากฏขึ้นในใจของเขาเหม็นมีพื้นที่ขนาดใหญ่จริงๆแหกดูท่าแหวนมิติวงนี้น่าจะเป็นแหวนมิติระดับหนึ่งสินะต้วนหลิงเทียนไม่ต้องตรวจสอบระดับของแหวนดังกล่าว เพียงเห็นพื้นที่เก็บของเขาก็พอเดาได้ แหวนมิติเองก็มีระดับด้วยเช่นกัน แหวนมิติที่มีระดับต่ำที่สุดนั้นจะเป็นแหวนมิติระดับเจ็ด และยิ่งระดับของแหวนมิติสูงเท่าไรพื้นที่จัดเก็บด้านในก็กว้างขวางมากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างก็เช่นแหวนมิติวงใหม่ที่ต้วนหลิงเทียนถืออยู่ในมือตอนนี้พื้นที่จัดเก็บด้านในของมันยังใหญ่โตกว้างขวางเสียยิ่งกว่าโถงถ้ำที่เขายืนอยู่ตอนนี้ซะอีก แต่ถึงมันจะมีพื้นที่กว้างใหญ่ก็เท่านั้นเพราะในแหวนนี่มันกลับว่างเปล่า ครู่ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ถูกบางสิ่งที่กองอยู่ตรงมุมหนึ่งในแหวนมิติดึงดูดความสนใจไปมันเป็นกองหินสีขาวๆสองกองตั้งอยู่อย่างเงียบงันตัวหินแต่ละก้อนยังมีแสงเรืองรองออกมาเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีหนึ่งก้อนที่แยกออกมาจากหินทั้งสองกองนั่นที่เปล่งแสงสีขาวสว่างไสวเจิดจ้ากว่ากันมากนัก หินต้นกำเนิดต้วนหลิงเทียนสามารถระบุมันใดได้พริบตาเพราะเขารู้จักมันจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด หินต้นกำเนิดเป็นอะไรที่มีมูลค่าคงตัวสามารถใช้แทนเงินตราได้ในดินแดนรอบนอก ในดินแดนรอบนอกนั้นการค้าขายระหว่างผู้ฝึกยุทธนั้นไม่เหมือนกันกับผู้คนที่อยู่ภายในเขตปกครองตามปกติ กระทั่งเหล่าอาหารรวมถึงโรงเตี๊ยมทั้งหลายยังยอมรับเพียงแต่หินต้นกำเนิดเท่านั้น เรียกได้ว่าหินต้นกำเนิดนั้นเป็นสกุลเงินที่ใช้กันในดินแดนรอบนอกก็ว่าได้ อีกทั้งยังเป็นตัวช่วยชั้นดีสำหรับผู้ฝึกยุทธอีกด้วยเพราะมันสามารถเพิ่มความเร็วในการบ่มเพาะพลังได้ ให้มันได้อย่างนี้สิ ตอนที่ข้าถึงเข้ามายังขุมทรัพย์ราชันกระบี่ข้ายังบ่นอยู่หลัดๆว่าจะดีแค่ไหนหากข้าพบหินต้นกำเนิดในขุมทรัพย์ราชันกระบี่อมตะนี้ข้าไม่คิดเลยว่าสุดท้ายข้าจะเจอหินต้นกำเนิดที่บ่นถึงนี่จริงๆในขณะที่จับจ้องมองไปยังกองหินต้นกำเนิดต้วนหลิงเทียนก็อดที่จะประหลาดใจเสียไม่ได้ ทว่าใบไม่นานหน้าของต้วนหลิงเทียนก็จมลงโดยพลัน นี่มันบัดซบอะไรวะ มีหินต้นกำเนิดระดับสูงแค่ก้อนเดียวระดับกลางหนึ่งร้อยก้อนระดับต่ำสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ก้อนเนี่ยนะนี่น่าเหลือสมบัติที่เหลือทิ้งไว้โดยตัวตนระดับราชันยุทธทำไมมันถึงได้น่าสังเวชขนาดนี้ต้วนหลิงเทียนอดโวยวายทั้งกลด่าออกมาเสียไม่ได้ เมื่อพบจำนวนหินต้นกำเนิดที่มี ทรัพย์สมบัติระดับนี้อาจจะเรียกว่ามากมายมหาศาลสำหรับผู้ฝึกยุทธแรกสัมผัสธรรมชาติ แต่หากเป็นสมบัติของคนระดับราชันยุทธแล้วนี่มันเรียกได้ว่าแทบไม่มีอะไรเลย แน่นอนว่าสำหรับผู้ที่หลอมรวมความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดไปแล้ว สายตาของต้วนหลิงเทียนย่อมสูงขึ้นไปตามธรรมชาติ ช่างเถอะมีน้อยก็ยังดีกว่าไม่มีต้วนหลิงเทียนระบายลมหายใจออกมาอย่างเหนื่อยๆก่อนที่จะเริ่มสงบอารมณ์ สำหรับหินต้นกำเนิดกองนี้เป็นสิ่งที่เขาได้รับโดยบังเอิญยังไงมันก็ดีกว่าไม่มีอะไรอยู่แล้ว อืมถ้าเปลี่ยนหินต้นกำเนิดระดับกลางและระดับต่ำให้เป็นหินต้นกำเนิดระดับสูง ก็เสมือนมีหินต้นกำเนิดระดับสูงสองก้อนเบ็ดเสร็จก็เหมือนกับว่าข้ามีหินต้นกำเนิดระดับสูงสามก้อนสินะคงพอให้ข้าใช้บ่มเพาะพลังไปสักระยะหนึ่งต้วนหลิงเทียนบ่นพึมพำออกมา หินต้นกำเนิดนั้นมีคุณสมบัติที่ดีไม่น้อย พลังงานต้นกำเนิดจากสวรรค์และโลกในหินต้นกำเนิดระดับสูงหนึ่งก้อนนั้นมันเท่าเทียมกับพลังงานต้นกำเนิดของหินต้นกำเนิดระดับกลางหนึ่งร้อยก้อนรวมกันและพลังงานต้นกำเนิดจากสวรรค์และโลกในหินต้นกำเนิดระดับกลางหนึ่งก้อนก็เทียบได้กับพลังงานต้นกำเนิดในหินต้นกำเนิดระดับต่ำหนึ่งร้อยก้อนรวมกัน ด้วยระดับพลังบ่มเพาะของข้าตอนนี้ อืมถ้าข้าใช้หินต้นกำเนิดระดับต่ำในการบ่มเพาะคงใช้ได้ราวๆชั่วโมงหนึ่งต้วนหลิงเทียนคิดในใจก่อนที่จะบ่นงึมงำออกมา ขณะสวมแหวนมิติลงบนนิ้วและเตรียมพร้อมก้าวเดินเพื่อเปิดใช้งานการทดสอบย่อยครั้งที่ สี่ การทดสอบครั้งที่สามเป็นการทดสอบบุญอันเป็นภูมิปัญญาการวิเคราะห์ไปแล้ว เช่นนั้นการทดสอบครั้งที่สี่ย่อมเป็นการทดสอบบูวัดระดับความแข็งแกร่งอีกครา ข้าสงสัยนักว่าการทดสอบบุ๊กราวนี้จะวัดความแข็งแกร่งรูปแบบไหนในขณะที่ต้วนหลิงเทียนกำลังจะเริ่มก้าวเดินตามรูปแบบเปิดใช้ค่ายกลทดสอบบอนั้นต้วนหลิงเทียนก็เรียกกระบี่ร้ายๆอันเป็นกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งออกมาถือไว้ในมืออีกครั้งแน่นอนว่ามันเป็นกระบี่ไม่สมบูรณ์เล่มเดียวกันกับที่ได้รับมาจากการทดสอบย่อยที่หนึ่ง ด้วยการที่มีกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งถืออยู่ในมือเช่นนี้ก็ทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาไม่น้อย ไปทางขวาห้าก้าวก่อนที่จะไปทางขวามือณตำแหน่งปัจจุบันอีกเจ็ดก้าวสินะต้วนหลิงเทียนเริ่มย่างก้าวตามเสียงราชันยุทธที่บอกกล่าวไว้ในอาคมส่งเสียงก่อนหน้า เพื่อเปิดค่ายกลทดสอบครั้งที่สี่ เขาค่อยๆก้าวทีละก้าวอย่างช้าๆเมื่อก้าวสุดท้ายย่ำลงบนพื้นคลื่นกระแสพลังแปรปรวนลูกใหม่ก็เริ่มเกิดขึ้นยังข่ายอาคมของค่ายกลใต้เท้าของเขา ตอนนี้เองก็มีเสียงดังขึ้นให้ต้วนหลิงเทียนได้ยินชัดเต็มสอง รูหู การทดสอบย่อยครั้งที่สี่นี้คือการทดสอบความแข็งแกร่งจงเอาชนะหุ่นดินระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สี่ที่สามารถใช้แนวคิดดินเบื้องต้นระดับสี่ให้ได้ และของรางวัลก็คือเศษแนวคิดดินที่ฝังอยู่ในหุ่นดินตัวนั้นเมื่อกล่าวถึงตรงนี้เสียงราชันยุทธก็หยุดลง อะไรนะหุ่นดินอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สี่ที่ใช้แนวคิดดินเบื้องต้นระดับสี่ได้ม่านตาต้วนหลิงเทียนหดตัวลงโดยพลันทั้งยังอดกระพริบตาปริบๆเสียไม่ได้ในหัวเริ่มแล่นเร็วจีคุยเรื่องหุ่นดินในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ครู่ต่อมาเขาก็ได้รับคำตอบ หุ่นดินก็เป็นอะไรที่คล้ายๆกันกับหุ่นเงาหยวนนั่นคือมันถือกำเนิดขึ้นมาจากค่ายกลเหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นหุ่นเงาหยวนรุ่นปรับปรุงใหม่ให้ใช้ไลกว่าเดิมก็ว่าได้ หุ่นดินนั้นนั่นก็ควบแน่นก่อเกิดขึ้นมาจากพลังของข่ายอาคมในค่ายกลก่อเกิดหุ่นเชิดเงาหยวนเช่นกัน ทว่ามันจะแฝงเร้นพลังแห่งดินเอาไว้ในตัวหุ่นเงาหยวนตามปกติ ทำให้มันมีร่างกายแข็งแกร่งดั่งดินหินผา ว่ากันตามปกติแล้วไอหุ่นดินนี่มันไม่สมควรใช้พลังอำนาจแห่งแนวคิดดินได้แต่ราชันยุทธผู้นี้กลับหัวสายใส่เศษแนวคิดดินลงไปในร่างของมัน ทำให้มันสามารถใช้พลังแนวคิดดินได้ขึ้นมาเมื่อนึกถึงตรงนี้ต้วนหลิงเทียนก็รู้สึกฮึดฮัดเล็กน้อย ครืนนน ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบนพื้นดินที่เขายืนอยู่ และเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นและมองไปไกลๆเขาก็พบว่าเบื้องหน้ากำลังมีกระแสพลังงานสีเหลืองหมุนวนควบแน่นอยู่ท่ามกลางอากาศว่างเปล่า ทันใดนั้นเองก็มีเงาร่างหนึ่งปรากฏออกมาลอยตัวค้างเอาไว้เหนือมวลกระแสพลังสีเหลืองอันเป็นพลังดิน เงาร่างนั้นเป็นหุ่นเงาหยวน หลังจากนั้นมวลกระแสดินที่ควบแน่นอยู่ก็ค่อยๆหลั่งไหลลงสู่ร่างหุ่นเงาหยวนนั่นทำให้ร่างกายของมันค่อยๆก่อเกิดลักขึ้นมากลายเป็นวัตถุมีสภาพแข็งแกร่งราวกับมันจะแปรเปลี่ยนกลับกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมาจริงๆแต่แน่นอนว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่มันจะกลายเป็นมนุษย์ขึ้นมาจริงๆยามนี้หุ่นเงาหยวนที่ปกติมีสีดำทมิฬและมีลักษณ์เป็นกลุ่มก้อนพลังงานยิ่งมายิ่งคล้ายหุ่นปั้นดินเผาเนื้อตัวเผยสีเหลืองอมน้ำตาลกระแสพลังดินที่เริ่มหลั่งไหลเข้าร่างมันเรื่อยๆค่อยๆเสริมพลังให้มัน แค่มองก็ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งยากทำลาย ตึงงง ทันใดนั้นเองพื้นบริเวณนั้นพลันแตกระแหงรอยร้าวปริแตกแยกออกไปทุกทิศทางดั่งใยแมงมุม คลื่นนน กระแสพลังดินทั้งหมดทั่วบริเวณที่แผ่ออกมาเรืองๆพลันพุ่งเข้าสู่ตัวหุ่นร่างมนุษย์นั่นทันที พริบตานั้นดวงตาที่เคยหม่นหมองไร้ประกายของหุ่นดินก็พลันมีประกายดุร้ายไร้ปราณีขึ้นมาแววตายังเรืองวูบขึ้นมาด้วยแสงสีเหลืองนวลมองไปยังให้ความรู้สึกเหน็บหนาวเย็นยะเยือกไปถึงไขสันหลัง ให้ตายเถอะหุ่นดินระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สี่แถมใช้แนวคิดดินเบื้องต้นระดับสี่ ได้อย่างนั้นเหรอถึงมันไม่มีอาวุธวิญญาณแต่มันก็มีพลังเทียบเท่าสิบมังกรโบราณอยู่ดีต้วนหลิงเทียนรู้สึกกดดันไม่น้อย ที่ซวยไปกว่านั้นคือไอ้ถ้ำนี้ก็เชื่อมต่อกับผืนดิน ทำให้มันสามารถถึงพลังหนุนเสริมของปฐพีโลกมาเพิ่มพูนความแข็งแกร่งได้อีก แถมเพดานถ้ำก็ต่ำเตี้ย แล้วข้าจะไปทำให้มันออกห่างผืนดินจนพลังหนุนเสริมขาดห่วงได้ยังไงต้วนหลิงเทียนบ่นออกมาพร้อมยิ้มอย่างขื่นขม แนวคิดดินเบื้องต้นระดับก็เทียบได้กับความแข็งแกร่งของสี่มังกรโบราณ และหากใช้แนวคิดดังกล่าวเชื่อมผสานกับโลกล่าเพื่อดึงพลังแห่งปฐพีมาหนุนเสริมหลักก็ จะทำให้ได้รับพลังความแข็งแกร่งเพิ่มพูนขึ้นถึงครึ่งหนึ่งแนวคิดและในที่นี้ก็คือสองมังกรโบราณ กล่าวง่ายๆอีกอย่างว่าหากหุ่นดินตัวนี้ใช้ออกด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดมันจะมีพลังอำนาจสูงถึงสิบสองมังกรโบราณ เวลานี้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกอึดอัดแค่จะสูดอากาศยังยากลำบาก ไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ทว่ามือที่กอบกุมด้ามกระบี่วิญญาณระดับหนึ่งอยู่นั้นมันถึงกับเปียกแฉะชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อ ราชันยุทธผู้นี้กำลังคิดโกงผู้คนอยู่หรือยังไงกันข้าเป็นแค่ผู้ฝึกยุทธอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่สาม แต่อีกฝ่ายกลับส่งตัวแบบนี้มาให้ข้าสู้ ทั้งยังให้จัดการมันให้ได้อีกต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะบ่นราชันยุทธผู้ที่ทิ้งสุสานสืบทอดมรดกแห่งนี้เอาไว้ นี่หากราชันยุทธได้ยินคำบ่นของต้วนหลิงเทียนอีกฝ่ายอาจจะบังเกิดความขุ่นเคืองไม่พอใจขึ้นมากระทั่งเตะต้วนหลิงเทียนออกจากการทดสอบแห่งนี้ทันทีเลยก็เป็นได้ ตึงงง หุ่นดินเริ่มลงมือเคลื่อนไหวโดยไม่สนว่าต้วนหลิงเทียนกำลังบ่นอะไรเพียงพริบตามันก็ทะยานร่างเข้ามาถึงตัวเขาแล้ว หุ่นดินเร่งเร้าพลังงานต้นกำเนิดออกมาผนึกควบรวมไว้ที่หมัดก่อนจะซัดชกออกมาด้วยความเร็วสูง อากาศถึงกับแตกระเบิดออกส่งเสียงดังสถานแก้วหู แน่นอนว่าในไอพลังงานต้นกำเนิดสีขาวยังอบอวลไปด้วยกระแสพลังสีเหลืองแก่ แนวคิดดิน ทันใดนั้นเงาร่างมังกรโบราณจำนวนสิบตัวก็ก่อเกิดเหนือร่างหุ่นดินพวกมันตระหง่านกลางหาวม้วนวนไปมาเผยพลังอำนาจรังสีพลังเอ่อล้นในอากาศราวกับสายรุ้ง ดูราวกับมันจะไม่หยุดยั้งจนกว่าจะทำลายต้วนหลิงเทียนได้ เมฆลมประสานเคลื่อนคล้อย ต้วนหลิงเทียนไม่กล้ารับพลังมหาศาลตรงๆร่างคนแปรเปลี่ยนไปคล้ายสายลมปราดวูบหลบออกไปโดยพลัน หมัดของหุ่นดินที่ซัดออกหาได้ลดความเร็วลงแต่อย่างไรมันซัดไปยังตำแหน่งที่ต้วนหลิงเทียนยืนอยู่ก่อนหน้าอัดเข้าที่ผืนถ้ำเต็มเหนียว ตูมม ทั้งโถงถ้ำสั่นไหวราวกับจะพังทลายเศษดินหินเริ่มหลุดร่วงออกมาจากผนังประหนึ่งบังเกิดแผ่นดินไหวก็ไม่ปานพื้นที่ถูกชกยังแตกระเบิดออกทั้งรอยร้าวยังแตกระแหงแผ่ซ่านออกมาราวกับใยแมงมุม ส่วนต้วนหลิงเทียนที่ฉากหลบมาได้ก็เหินร่างค้างกลางอากาศ แน่นอนว่าไม่ได้รับผลกระทบอะไร วิชาวาดกระบี่ เมื่อเห็นหุ่นดินลงมือชกพื้นจนเปิดแผ่นหลังโล่งโจ้งประกายตาต้วนหลิงเทียนพลันเรืองวูบขึ้นมาโดยพลันเขาย่อมไม่ปล่อยให้ช่องว่างและโอกาสดีๆแบบนี้หลุดลอยไปเป็นแน่ไวเท่าความคิดพลังงานต้นกำเนิดแนวคิดและพลังทั้งหมดถูกไถ่เทไปควบรวมที่กระบี่วิญญาณระดับหนึ่งร้ายๆในมือทันที ฟ้าบอบก กระบี่ตวัดฟันออกไปฉับไวปานอัศนีประตูเป้าหมายคือหลังคอของหุ่นดินก่อนที่หุ่นดินจะได้ทันหันมากระบี่ต้วนหลิงเทียนก็บรรลุถึงหลังคอมันแล้ว เคร่งงงง เสียงปะทะที่ดังสนั่นออกมาทำให้ต้วนหลิงเทียนคิดไปว่ากระบี่ที่ตวัดฟันออกไปสุดแรงนี้คงสามารถทำลายหุ่นดินได้แน่แท้แล้ว ทว่าความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเกี่ยวกับหุ่นดินกลับผุดขึ้นมาพร้อมแล่นวูบผ่านหัวไปในพริบตานี่ทำให้คิ้วของเขาพลันขมวดขึ้นทันใดหน้ายังแดงปากยังอดไม่ได้ที่จะสบทออกมาบัดซบเอ๋ยนี่มันจะไม่มากเกินไปหน่อยหรือไง เพราะจากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดนั้นมันถือกำเนิดขึ้นมาจากการควบรวมพลังแห่งดินและพลังงานต้นกำเนิดของหุ่นเงาหยวนนอกจากมันจะถือครองพลังอันน่าเกรงขามแล้วพลังป้องกันของมันก็ไม่ได้ได้แม้แต่น้อย และหากความแข็งแกร่งของผู้ที่ลงมือโจมตีมันไม่เหนือไปกว่าความแข็งแกร่งของหุ่นดินล่ะก็แทบจะไม่สามารถทำร้ายมันได้เลย บ้าน่านี่หมายความว่าอย่างน้อยๆข้าต้องมีความแข็งแกร่งถึงสิบมังกรโบราณถึงจะฟันมันเข้าอย่างนั้นเหรอทั้งนี้ยังเป็นก่อนที่มันจะดึงพลังหนุนเสริมจากโลกอล่าอีกด้วยนะแล้วนี่ถ้ามันดึงพลังแห่งโลกล่ามาใช้ไม่ใช่ว่าข้าต้องมีพลังเหนือกว่าสิบสองมังกรโบราณถึงจะฟันมันเข้าและทำลายมันได้หรือไง เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกได้ถึงคลื่นแห่งความอ่อนแอซัดไร้พลังโถมกระหน่ำเข้ามาในใจ